สวัสดีทุกคนนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาลองเล่นเกมบน iPhone เจ็ด ในปี สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวมาดูกันว่า Free Fire Patch ใหม่ล่าสุดเนี่ยยังไหวอยู่หรือเปล่า ซึ่ง iPhone เจ็ด นะครับ แล้วก็ iPhone แปด เนี่ยไม่ได้รองรับอัปเดต iOS แล้วนะครับ แต่ถามว่าถ้าเอามาใช้งานทั่วไป เล่นเกมพวกนี้ยังไหวอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าเป็นใช้งานทั่วไปยังไหว แต่ว่าหน้าจออาจจะเล็กไปหน่อย สี่จุดเจ็ด นิ้วนะ ซี พี ยู เนี่ยมันจะเป็นชื่อ Apple เอ สิบ เครื่องร้อนไว แบตน้อยนะครับ หนึ่งพัน กว่ามิลลิแอมป์เองนะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็อยู่ได้นาน สองถึงสาม ชั่วโมงขึ้นครับ แล้วแต่การใช้งานแต่ละคน ตอนนี้มือสองเนี่ยมันอยู่ที่ราคาหลักพันบาท หรือ เก้าร้อย กว่าบาทก็มีนะ เจ็ดแปดร้อย บาทเนี่ยก็มีนะ อาจจะเป็นสภาพมีตำหนินิดหน่อย ถ้าเป็นสภาพดีเลยมันก็ประมาณพัน พันแปด พันเก้า หรือ สองพัน เลยนะครับ สองพันเก้าร้อย เลยก็มีนะครับ ก็อาจจะเอามาเป็นเครื่องสำรองก็ได้นะครับ หรือหลายๆคนก็อาจจะมาไว้รับสายโทรเข้าโทรออก ไว้เล่นเกมอะไรแบบนี้ ภายในปีนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะทุกคน แต่ว่าถ้าแบบมีงบกันจริงๆเลยแบบ สองพัน ขึ้นเงี้ย สองพันเก้าร้อย แบบเนี้ยก็หา iPhone แปด iPhone เอส อี Gen สอง ดีกว่านะครับ ถ้าจะเอา ไอ เจ็ด แบบเนี้ย ก็การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าของเกมนะครับ นี้ผมจะปรับสุดให้หมดเลยนะ ผมเปิดเงานะครับ แล้วก็เปิด Ocean นะครับ โหมด frame rate สูงได้ แล้วก็โหมดนี้มีบันทึกวิดีโอหน้าจอในตัวเกมนะครับ แล้วก็ในตัวเครื่องได้ สำหรับน้องๆที่อยากจะเอามา cast เกมก็ยังไหวอยู่นะ แต่ว่าแนะนำให้ปรับต่ำหรือปรับกลางๆดีกว่านะครับ เดี๋ยวบันทึกวิดีโอหน้าจอเล่นให้ดูแล้วกัน จอมันเล็กมากทุกคน สี่จุดเจ็ด นิ้วนะ แต่ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะ
เอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อาจจะเหมาะสำหรับน้องๆที่มีงบน้อยนะครับ งบราคาหลักพันบาท ไอ เจ็ด ก็ยังพอเอามาเล่นเกมใช้งานทั่วไปได้ดีอยู่นะครับ ถ้าเป็นมือสองบางเครื่อง เครื่องมันร้อนไวเงี้ย มันจะมีอาการแหลกกระตุกค่อนข้าง ค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่เรื่องทัชสกรีนเท่าที่ผมลอง test มาก็ยังทัชสกรีนอะไรยัง ยังลื่นอยู่นะ ค่อนข้างแหลกเลยทุกคน ค่อนข้างแหลกแล้วก็กระตุกมากเครื่องนี้ มือสองอ่ะ คือใครที่จะซื้อมือสองนี่ต้องดูให้ดีนะ แล้วก็เช็คให้ดีนะครับ ถ้าเจอบางเครื่องที่เครื่องมันร้อนง่ายร้อนไวเนี่ย แบบเนี่ยทุกคนเวลาเข้าเกมไปนิดเดียวนะครับ แล้วก็เล่นเกมแป๊บเดียวมันก็เริ่มกระตุกเริ่มแหลกแล้วนะ เครื่องมันร้อนไวอ่ะ กระตุกทุกคนมีกระตุกนะถ้าปรับสุดนะ เดี๋ยวมาลองบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับในตัวเกมนะครับผมอัดหน้าจอได้นะครับสำหรับน้องๆ ที่จะเอามาแคสเกมไหวหรือเปล่านะครับ จริงมันก็พอไหวนะแต่ผมว่าแนะนำให้ปรับ ปรับต่ำหรือปรับกลางๆดีกว่านะครับถ้าปรับสุดเล่นเลยเนี่ยตาแรกๆมันก็อาจจะเล่นได้อยู่นะแต่ว่าตาที่สองที่สามนู่นหรือเวลาเครื่องที่มันร้อนนะทุกคนมันจะกระตุกมากเลยครับเครื่องนี้ แต่ตาแรกๆก็ยังพอเล่นให้น้องๆได้ดูได้อยู่
Hot drop. Stay alert. Got a gun!
นี่มีกระตุกบ้างนะครับเวลากระโดดร่ม เก็บของเก็บอาวุธเปิดกระเป๋า ก็ยังไวปกตินะครับมีเงาภาพกราฟิกก็ประมาณนี้ทุกคน
Head there.
บันทึกวิดีโอหน้าจอได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตาแรกๆก็ได้อยู่นะทุกคนแต่ว่าตาที่สามที่สี่หรือเวลาเครื่อง ร้อนน่ะ
Head there.
ค่อนข้างแหลกกระตุกเลยนะ เดี๋ยวลงไปช่วยเพื่อนก่อน โอ้ตกใจหมด นึกว่าบอท อันนี้น่าจะคนนะครับ
Thanks.
เมื่อกี้น่าจะบอท
Double kill.
เดี๋ยวเก็บ ของ
Go for the arsenal!
โดนปืนพกยิงตายทุกคน ผมก็นึกว่าบอทที่ยิงข้างหลังเมื่อกี้นะครับโอเคนะครับ วันนี้ก็มาลองเล่นเกม Free Fire บน iPhone เจ็ด ให้ดูกันประมาณนี้นะครับ ทัชสกรีนยังลื่นนะครับ แบตเตอรี่ก็อาจจะลดไวหน่อย ถ้าเอาแบบมันเล่นเกมเลยก็เป็น iPhone เอส อี iPhone แปด ดีกว่า